การสู้รบระหว่างไทยกัมพูชาผ่านมา 3 วันแล้วนะฮะก็ยังคงดุเดือดซึ่งเมื่อวานเนี่ยถ้าเห็นในภาพคลิปกันเนี่ยนะฮะดูแล้วเป็นห่วงทหารไทยมากเพราะว่า BM21 นี่ระดมยิงเข้ามาในฝั่งประเทศไทยรวมถึงวันนี้ด้วยก็เหมือนกันนะฮะเดี๋ยววันนี้มาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันรวมถึงอีกประเด็นหนึ่งฮะกองทัพไทย บุกถล่มรังสแกมเมอร์นะฮะเพราะว่าคาสิโนเนี่ยถูกนำไปใช้เป็นศูนย์บัญชาการของทหารกัมพูชานะครับซึ่งไทยก็เล็งเป้าไปที่รังสแกมเมอร์และศูนย์บัญชาการตรงคาสิโนนั้นนะครับวันนี้อัปเดตกันทั้งประเด็นเหล่านี้นะฮะแล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องด้วยกันนะครับวันนี้พูดคุยกับพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกครับสวัสดีครับโฆษกครับ
สวัสดีครับ
อัปเดตสถานการณ์ก่อนเลยฮะเมื่อวานดุเดือดวันนี้การที่กัมพูชาโจมตีมายังใช้ลักษณะแบบเดิมนะฮะที่ BM21 ระดมยิงแล้วก็มีโดรนพีชีพอะฮะ
ต้องเรียนตรงๆว่าวันนี้เนี่ยปริมาณความหนาแน่นของการใช้อาวุธเนี่ย
ครับ
จะไม่แตกต่างจากเมื่อวาน เมื่อวานเนี่ยถือว่า เป็นวันที่มีความหนาแน่นในการใช้อาวุธโดยเฉพาะอาวุธยิงสนับสนุนเนี่ยหนาแน่นมากนะครับก็เรียนตรงๆว่าก็ส่งผล ให้กำลังพลของเราเนี่ยได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะครับก็บาดเจ็บจำนวนมากแต่วันนี้ปริมาณ การยิงการใช้อาวุธมาเนี่ยของฝั่งกัมพูชาเหมือนเดิมแต่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องออมแล้วก็ต้องถนอมเพื่อให้เกิดความปลอดภัย วันนี้เองก็ถือว่าไม่น่ากังวลเหมือนเมื่อวานนี้นะครับ
ครับ
แต่ว่ายังมีการใช้อาวุธหนาแน่นอยู่เหมือนเดิมนะครับ โดยเฉพาะ ในพื้นที่กองทัพภาคที่ 2พื้นที่กองทัพภาคที่2เนี่ย
ครับ
ถ้าเราไล่มาเนี่ยเรามีอยู่ประมาณสัก5พื้นที่นะ ไล่มาก็คือช่องบกช่องอันม้า นะครับแล้วก็มา ปราสาทคณา
ครับ
แล้วก็ปราสาทตาควายปราสาทตาเมือนธม ตาควายกับตาเมือนธมเนี่ยนะครับรวมถึง ต่อไป พูดถึงปราสาทก่อนปราสาทที่ตาควายกับ ปราสาทคณาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะกว่าในทุกๆพื้นที่นะครับ แล้วก็ พอไล่มาเนี่ยก็จะเป็นแต่ว่าปราสาทคณาเนี่ยก็ยังมีความคืบหน้าในเรื่อง ของบางที่หมายเนี่ย ทางฝ่ายไทยเองก็สามารถที่จะเข้าควบคุมได้นะครับก็เหลืออีกบางที่หมาย นอกนั้นก็ยังทรงๆอยู่ไม่มีอะไรแต่เรายังคงความพยายามอยู่แต่ว่าต้องคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยให้มากที่สุดด้วยเพราะเรามีเวลานะครับเราทำแบบ
ครับ
ท่านผู้บัญชาการทหารบกท่านก็อยากให้เป็นไปด้วยความรอบคอบเพราะว่ายัง ท่านค่อนข้างห่วงใยเรื่องการบาดเจ็บและสูญเสีย
ครับ
ครับผมพอมาพื้นที่ต่อมาเนี่ยพื้นที่ภูมิเขือก็ วันนี้การปฏิบัติที่สำคัญก็คือเรายังทำ ตรงบริเวณเสา เคนตรงปราสาทพระวิหาร ตรงนี้เราทำลายเราทำได้แล้วเพราะว่า ตรงตัวเคนเองก็เหมือนมี น่าจะมีทหาร ปฏิบัติหน้าที่อยู่ของฝั่งกัมพูชานะ แล้วก็พอไล่ไปพื้นที่ พื้นที่ของจังหวัดสระแก้วก็ยังเหมือนเดิมอยู่ใน3พื้นที่นะครับพื้นที่บ้านหนองยากแก้วเนี่ย ก็ถือว่าโอเคเข้าควบคุมได้แล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็ยังคง สถาปนาแล้วก็ป้องกัน นะแล้วก็แต่ว่าถ้าพื้นที่บ้านหนองจานเนี่ยกับ
ของแผง
หน้าคลองแผงเนี่ยตอนนี้ยังอยู่ในความพยายามอยู่คลองแผงก็อาจจะเหมือนกับว่าล่าสุดเนี่ยเหมือนกับว่าพอควบคุมได้บ้างบางส่วนนะครับแต่ทั้งสองพื้นที่เนี่ยยังคง มีอันตรายมากจากอาวุธยิงสนับสนุนเพราะเดิมพื้นที่ด้านนี้ไม่ได้ มีสถานการณ์แต่ว่า ในเที่ยวนี้ มีการใช้อาวุธยิงสนับสนุน
ครับ
ก็คือพวกปืนใหญ่แล้วก็ปืนคอแล้วก็จรวด BM21 อยู่ ในสองพื้นที่นี้นะนี่คือภาพรวมของเรื่องของการใช้อาวุธครับผมแล้วก็ แต่ว่า วันนี้ก็ทางกองทัพบกเองเนี่ย ก็ได้ให้ข้อมูลตอบโต้ฝั่งกัมพูชาที่สำคัญ ก็คือ กัมพูชาเนี่ยจะบิดเบือนเหมือนเดิมว่ากองทัพบกเนี่ยมีการใช้แก๊สพิษ
อืม
นะแล้วก็ ซึ่ง วันนี้เราก็ได้ตอบตรงนั้นกลับไปเราก็พยายามบอกว่า กัมพูชาเนี่ยยังเหมือนเดิมก็คือ ใช้การบิดเบือนก็คือใช้ ข้อมูลที่เป็นเท็จเพื่อทำให้ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของเราแต่เราก็ได้ตอบกลับไปว่าตัวกัมพูชาเองมากกว่าที่ไม่ได้อยู่ในกติกา เพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ยเดิมเนี่ยอย่างปราสาทตาควายเนี่ย ก็จะเอาทหารไปประจำเราจะเห็นว่ามีอาวุธมีเครื่องกระสุนมีหุ่นระเบิดเต็มเลยที่ปราสาทตาควายนะก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็อาศัยตัวปราสาทเป็นที่กำบัง แบบนี้แล้วมันก็จะทำให้มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะทำให้สถานที่แห่งนั้นนะ ที่เขาเรียกกันว่าโบราณสถานเนี่ยมันก็กลายเป็นเป้าหมายทางทหารในทันทีโดยธรรมชาติแล้วนะครับ แล้วก็ พอมาล่าสุดวันนี้นะครับก็ได้ให้ข้อมูลเรื่องของ พื้นที่บริเวณปราสาทพระวิหาร ปราสาทพระวิหารเนี่ยก็จะเห็นว่ามีที่ตั้งปืน ใหญ่ปืนคออะไรต่างๆก็คือสรุปใช้เป็นฐานปฏิบัติการทางทหาร
ครับ
บริเวณพื้นที่ ปราสาทพระวิหารใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้ไอ้ตรงนี้น่า จะกังวลเพราะอะไรเพราะว่าปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลก ตรงนี้น่าจะผิดเงื่อนไขแน่นอน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เดี๋ยวเราก็คงต้องประณามนะครับแล้วทางกระทรวงการต่างประเทศก็คงต้องดำเนินการต่อในเรื่องนี้ในเวทีต่างประเทศก็แสดงว่ากัมพูชาเองเนี่ยเป็นคนพยายามที่จะลากให้โบราณสถานแห่งนี้กลายเป็นเป้าหมายทางทหาร
ครับ อืม
นะเพราะฉะนั้น การกระทำที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นการกระทำจากฝั่งกัมพูชา
ครับ
ไม่ใช่ฝ่ายไทย
พูดถึงปราสาทพระวิหารวันนี้ผมเห็นภาพเครนยักษ์ที่อยู่บนปราสาทของพระวิหารเนี่ยนะฮะ ที่มันพังถล่มลงมา
ครับ
ในฝั่งกัมพูชาเนี่ยไอ้ตรงนั้นมันมีความสำคัญจุดยุทธศาสตร์ยังไงฮะ
ครับ ตรงนั้นก็ใช้เป็น ที่ตรวจการด้วยแล้วก็ใช้เป็นที่ เป็น เขาเรียกเป็น สำหรับถ่ายทอดสัญญาณเกี่ยวกับการสื่อสาร
ของฝั่งเขา
ใช่ครับใช่ก็สรุปแล้วมันก็คือเอาองค์ประกอบของตรงนั้นไปใช้ปฏิบัติการทางทหารใช่ไหมครับเราก็ต้องทำลายนะครับแต่นี้เรายังชี้ให้เห็นในจุดอื่นๆบริเวณเดียวกันนั่นแหละ
ครับ
ก็คือตัวบริเวณตัวปราสาทนั่นแหละฐานปราสาทโดยรอบเนี่ยเราจะเห็น ที่ตั้งใช้เป็นที่ตั้งฐานยิงของอาวุธยิงสนับสนุน แทบ ทั่วทั้งบริเวณเลยนะครับซึ่งตรงนี้แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ขณะนี้ผมยังไม่ได้รับรายงานในเรื่องของการใช้อาวุธตอบโต้ไปที่บริเวณนั้นแต่ถ้าตัวเครนเนี่ยเราตรงนี้เราทำลายแล้วครับผม
ครับ ครับคือถ้าพูดถึงทางยุทธวิธีตอนนี้เนี่ยทั้งไทยทั้งกัมพูชาก็คือพยายามที่จะแย่งชิงพื้นที่กัน
ครับ
ถูกไหมฮะทั้งในกองทัพภาคที่2และกองทัพภาคที่1เลย
จริงๆเราพยายามเข้าแย่งชิงในพื้นที่ที่เป็นของเรา อยู่ในเขตอธิปไตยของเรา
ครับ
แต่กัมพูชาเนี่ยใช้จังหวะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาศัยช่องโหว่ของข้อตกลง MOU นะที่เมื่อมีการผิดเงื่อนไขก็ใช้การประท้วงคือกัมพูชาพยายามออกช่องนี้มาตลอด
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ให้ความร่วมมืออย่างจริงจังเมื่อเราประท้วงก็ไม่ได้ปฏิบัติตามจนกระทั่งเมื่อช่วงปลายเดือนกรกฎาคมเรามันถึงเกิดสถานการณ์ปะทะในรอบปีนี้ครั้งแรก นะครับเราก็เลยดำเนินการตามเรียกตามหลักในการที่เราจะต้อง แก้ไขปัญหา เรื่องที่ไม่เรียบร้อยตรงนี้ที่กัมพูชากระทำกับเราเราก็แก้ไขมันก็มีบางส่วนที่เป็นเป้าหมายที่เรายังไปไม่ถึงจุดที่เราเคยตั้งเป้าไว้เช่นบางพื้นที่ปราสาทตาควายนะหรือในบางพื้นที่บางส่วนช่องอาม้าบางส่วนบางเนินอย่างเงี้ยนะครับเที่ยวนี้เราก็นั่นคือเป้าหมายที่เรา จะเดินเข้าไปสู่ตรงจุดนั้นเราก็ มันก็เป็นความพยายามที่กัมพูชาก็ไม่ยอม และในพื้นที่ที่เราเองเนี่ยได้ เราได้เข้าไปควบคุมในช่วง เดือนกรกฎาเนี่ยเขาก็ยังมีความพยายามที่จะมาแยกเอาคืนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มันก็เลยกลับเป็นว่าสถานการณ์เนี่ยมันก็ถือว่า
เอาคืน
ก็หนักอยู่เหมือนกันสำหรับ ฝ่ายไทยเราแต่ว่าก็ไม่ได้เหนือกว่า
ครับ
สิ่งที่ความสามารถที่ทางกองทัพไทยเนี่ย จะปฏิบัติได้นะก็ยังอยู่ในวิสัยที่สามารถทำได้แล้วเราก็ตั้งใจจะทำให้มันเกิดผลสำเร็จสูงสุดครับ
ครับตั้งแต่กรกฎาคมมาจนถึงธันวาคมประมาณ4 เดือนกว่าๆ
ครับ
เหมือนพักยกกันนะฮะ
ครับ
เหมือน กัมพูชาเขาก็มีเวลาที่จะไปตั้งหลักแล้วก็ไปสะสมอาวุธ
คือ มันส่วนหนึ่งมันเป็นไปตามกลไกของระบบ เขาเรียกว่าสังคมระหว่างประเทศ เมื่อช่วงหนึ่งเนี่ยมันใช้กำลังใช่ไหมครับ มันก็จะมีช่วงหนึ่งที่เป็นช่วงที่ใช้การดำเนินการทางด้านการทูตนั่นแหละการเจรจาการอะไรซึ่งผมว่าฝ่ายไทยเราเองเนี่ยเราเล่นได้ทุกกติกานะแต่ขอให้ ให้เป็นไปตามกติกานั้นจริงๆเช่น ถ้าในช่วงที่เราเป็นช่วงการดำเนินการทางด้านการทูตพี่เป้บอกว่ามัน3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย มันก็ต้องเคร่งครัดตรงนั้นแต่กัมพูชาเองไม่ได้เคร่งครัดในตรงนั้นเลยซึ่งเราเนี่ยเก็บข้อมูลเก็บรายละเอียดมาตลอดเราก็พยายามบอกสังคมทั้งภายในภายนอกเอาไว้ภายในภายนอกเอาไว้นะครับเพราะเราเองยังเราก็ เราต้องเดินในเส้น ในเขาเรียกว่า ในงานทางด้านการทูตเนี่ยนะให้มันที่สุดก่อน
ครับ
สังคมโลกก็จะได้เห็นว่าเราได้เดินมาจนสุดแล้วนะ
ครับ
จนกระทั่งมันก็เกิดอุบัติเหตุที่ทำให้เราต้องกลับไปใช้ กำลังแล้วคราวนี้เราพอล่าสุดเนี่ยในระดับฝ่ายบริหารเองเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขาก็มีสัญญาณว่าเขาคงต้องไม่ เรื่องเจรจาเขายังไม่พูดถึงแล้วนะครับเพราะว่าในช่วงหนึ่งก็เคยทำมาแล้วนะครับอาจจะเห็นว่าก็ไม่ได้เกิด ผลประโยชน์กับฝ่ายไทยอย่างจริงจังนะครับ เป็นคนที่ได้ประโยชน์อาจจะเป็นกัมพูชาฝ่ายเดียวเรากลับยังเสียเปรียบอยู่ด้วยเพราะเราโดน ยังมีการใช้อาวุธกับเราอยู่ในรูปแบบซ่อนรูปไปเป็นเรื่องของทุ่นระเบิดอะไรแบบนี้ครับ
ครับขอไปที่เรื่องบ่อนหน่อยฮะ
ครับ
เพราะว่าเราเห็นยุทธวิธีนี้น่าจะเมื่อวานใช่ไหมที่เราเนี่ยก็โจมตีไปยังคาสิโน
ครับ ครับ
เพราะว่าเรามองว่าตรงนั้นเป็นศูนย์บัญชาการ
ครับ
คือทางการข่าวเราทราบมาก่อนล่วงหน้าไหมฮะว่าเขาจะใช้พื้นที่ตรงนั้น
แต่แรกเนี่ยเราหาว่าจำนวนปริมาณโดรนเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในสนามปกติกับทหารราบหรือทหารที่อยู่หน้าแนวทั่วไปมันต้องมีที่สักที่หนึ่งที่จะเป็นศูนย์รวมศูนย์บังคับศูนย์การติดต่อสื่อสารหรือคลังเก็บ แต่นี้พอมันก็ พอหลังจากสถานการณ์ในห่วงที่แล้วมาเราจะเห็นว่าช่วงก่อนหยุดยิงนะวันประมาณวันที่ 28 ใช่ไหมมันก็เริ่มมีปรากฏการณ์ของการใช้ อาวุธลักษณะแบบนี้ นะพัฒนามาใช้ แล้วก็จบไปพอจบไปแล้วคราวนี้เราก็รู้แล้วว่า
เขาใช้แน่
ตรงนี้ต้องมีแน่นะครับต้องมีแน่ก็แล้วก็คิดว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยเราก็อาจจะคิดว่าในช่วงเวลาที่เราอยู่ในโหมดของการเจรจาหรือใช้การดำเนินการในด้านการทูตเนี่ย แต่ฝั่งกัมพูชาเองเร่งพัฒนาใหญ่เลยซึ่งมันก็เป็นมันคือการยั่วยุอยู่ดีแล้วมันก็แสดงว่ากลไกเนี่ยทางด้านการทูตนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ กัมพูชาไม่ได้สนใจเพราะยังพัฒนายังเพิ่มเติมยังปรับกำลังยังเพิ่มความแข็งแรงของที่มั่นต่างๆเราก็ได้รับสัญญาณอยู่แล้วฝ่ายไทยเราได้รับสัญญาณเพียงแต่ว่าการดำเนินการของเราเนี่ยมันก็ต้องอยู่ในกรอบกติกาสากลอย่างที่บอกเป้ไปเพราะอะไรเพราะว่าเรามีการเจรจามาตั้งไม่รู้กี่รอบจนกระทั่งสุดท้ายไปมี Joint Declaration มันก็ทำให้เราก็ต้องอยู่ในกระบวนการนี้แหละถูกไหมครับถึงแม้พี่น้องประชาชนบางส่วนอาจ จะดูแล้วไม่ทันใจนะไม่สบายใจแต่เราเองเรา เราอยู่ในฐานะนอกเหนือจากเป็นประชาชนแล้วยังอยู่ในกรอบกติกาของความเป็นข้าราชการแล้วก็ต้องอยู่ร่วมในสังคมโลกมันเลยทำให้ตรงเนี้ย มันก็จะมีกระแสบ้างอันนี้เราก็ยอมรับนะครับแต่ก็ไม่ได้หนักใจหรือไม่ได้ บั่นทอนอะไรหรอกการทำงานไปเนี่ยเราเข้าใจระบบของการให้ข้อมูลของสังคมปัจจุบัน ครับผม
นะฮะ เรื่องของการทำลายบ่อนคาสิโนเนี่ยมันมีเสียงเชียร์มาก่อนหน้านี้ด้วยว่าถ้าเราจะจัดการให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเราต้องตัดท่อน้ำเลี้ยงนะฮะให้บ่อนคาสิโนเนี่ยพังลงไปแต่นี่คือเป้าหมายของเราด้วยไหมฮะหรือจริงๆเราพบว่า
ครับ คือมันเป็นข้อมูลที่เราเก็บไว้ระดับหนึ่งเพราะว่า คือบ่อนหรือคาสิโนเนี่ยโดยเฉพาะสิ่งที่ไปเป็น สิ่งสนับสนุนสแกมเมอร์มันไม่ได้เกิดประโยชน์กับเราแถมมันสร้างความทุกข์ให้กับเราไม่ใช่เพียงคนไทยมันจะให้คนในสังคมโลกด้วย
ครับ
ผมว่ามันเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจอยู่แล้วนะครับแต่ตรงนั้นมันส่วนหนึ่งแต่ถ้าวันนี้ผมพูดในฐานะ การปฏิบัติการทางทหารนะแต่พออยู่ในฝ่ายถ้าตำรวจเขาอาจจะดีใจนะของเราก็เอาละเราก็ถือว่าตรงนี้ไม่ได้เกิดประโยชน์กับเราเรารู้เป็นข้อมูลแต่บังเอิญ ที่ ตึกนี้อาคารนี้ปรากฏว่าไปใช้ประโยชน์เพื่อจะ สนับสนุนให้เกิดการคุกคามเราก็คือใช้เป็นฐานที่ตั้งมันก็เลยทำให้เราก็เลยเป็นเป้าหมายฟันธงได้เลย
เราก็ทำลาย
100% ว่าตรงนี้เป็นเป้าหมายที่คุกคาม ประเทศไทย คุกคามกำลังพลแล้วก็คุกคามประชาชนเราครับ
ครับสุดท้ายฮะ คนไทยเชียร์บอกว่ารอบนี้ขอเอาให้จบในมุมของปฏิบัติการทางทหารเนี่ยไอ้คำว่าจบมันจะไปจบตรงไหนฮะ
คือถ้าในมุมของทางทหารเนี่ยนะเราก็ต้อง ก็ขีดความสามารถทางด้านการทหารกัมพูชาก็ต้องให้หมดคือคล้ายๆกับว่าให้ลดระดับไปแหละจนเหลือน้อยให้น้อยลงที่สุดเพราะนั้นอะไรที่จะเป็นภัยคุกคามเราก็ถือว่าเรา ก็ควรที่จะทำลายสิ่งนั้นทิ้งซะ
แสดงว่าไม่ใช่เฉพาะเรื่องการแย่งชิงพื้นที่ละ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ถ้าฟังแบบนี้
ครับ เพราะฉะนั้นเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆพื้นที่มันก็ผูกพันกับกำลังพลและก็ยุทโธปกรณ์อยู่แล้วนะครับเพราะว่าพื้นที่เนี่ย เราจะได้นะถ้าเราจะขยับได้แสดงว่าเราก็ต้องทำลายสิ่งต่างๆที่มันเป็นองค์ประกอบสนับสนุนกัมพูชาเขาให้ต่อต้านเราเพราะฉะนั้นถ้า เมื่อไหร่กัมพูชาหมดประสิทธิภาพในการต่อต้านเราเราก็จะไปอยู่ได้ในจุดหรือเป้าหมายที่เราต้องการเท่านั้นเองแต่เราก็ยังไม่ ได้ทำอะไรผิดหลักกติกาสากล
ครับ
เราก็จะไปรักษาสิทธิ์อันพึงได้ของประเทศไทยที่เราควรจะอยู่
ครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้บางพื้นที่มันยังไม่ใช่นะครับครับผม
ก็คือเราก็ทุกครั้งเวลาสื่อสารออกไปเนี่ยจะย้ำตลอดเราทำตามกฎกติกาสากล
ครับ
แล้วก็ตอบโต้ตามสัดส่วนอันนี้เห็นจะเน้นย้ำมากเลย
ครับ ครับ
ในทุกการแถลง
เพราะว่าเราคือหนึ่งเลยเนี่ยวันนี้เรามี5ข้อนะครับโฆษกกลาโหมก็ได้พูดไป <laughs> ทวนในรายการหนึ่งเลยคือเราไม่ได้ลุกราน
ครับ
นะครับสิ่งที่เราทำคือเราใช้สิทธิ์ในการที่จะป้องกันตนเอง นะครับเราใช้สิทธิในการป้องกันตนเองตามมาตรา
ครับ
51 ตามกฎบัตรสหประชาชาตินะครับและเราคำนึงถึงความปลอดภัยพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญ
ครับ
นะครับเพราะนั้นนี่ก็คือ จุดยืนหลักของเราในครั้งนี้นะครับไม่ลุกลานนะและเราสิ่งที่เราทำคือการป้องกันตนเองตามกฎบัตรสหประชาชาติเราคำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนมาเป็นลำดับแรกการใช้กำลังการใช้ปฏิบัติการทางทหารนั้นจริงๆแล้วเป็นเรื่องรองแต่ถ้าเมื่อไหร่ประชาชนเราไม่ปลอดภัยเราก็จำเป็น จะต้องใช้ปฏิบัติการทางทหารครับ
ก็ตามที่ท่านผบ.ทบ.ท่านย้ำนะฮะประชาชนต้องปลอดภัยก่อน
ครับ ครับ
นะสองกำลังพลต้องปลอดภัย
ครับ ครับ
และ3ก็มาเรื่องของยุทธวิธี
ยุทธวิธีใช่ครับใช่ครับ
นะฮะเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับวันนี้ขอบพระคุณนะฮะท่านพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกครับขอบพระคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนครับ